คำลือ กูจะสั่งสอนไอ้เด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนมอย่างมึง ให้มึงรู้ว่ากูเท้าคำลือเป็นเช่นไร
มึงเสร็จลุงกูแน่
สู้นะครับพี่
เอาเหอะ
จัดการมันเลยลุง
ไปสู้เหอะสู้ได้
ท้าวคำลือคือนักรบที่ขาวสะอาดที่สุด
เออ
ในผืนแผ่นดินกู
เดี๋ยวมันเสร็จลุงแล้วแน่พี่
และแล้วการต่อสู้จึงได้เกิดขึ้น
จัดการมันลุง
วันฟ้าได้โอกาสครับ
เอ้ย มวยแล้วทุกคนดู สู้เอียะไม่ขาวสะอาดเอาลงไหม
ไปลองใหม่ไหมพี่
เอาไหมไหม
เออพี่เห็นหรือเปล่าวะ
เห็น
อีกรอบหนึ่งไหม
กูว่าไม่ต้องมาลองแล้วล่ะ
เป็นไง
ขาวยิ่งกว่าใช้โอโมอีกเอ้ย มาดูดิ
เฮ้ย
ดูดูดู
โอ้
ประคองหน่อย
เร็ว
เป็นภาระอีก
โอ้โห ไอ้ประยุทธ์ไม่ช่วยกูเลย
ไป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 
โอ้โห
ไปไปไป
ประยุทธ์งงเลย
ถึงก็เดินไม่ไหวเลยครับ
ไม่ไหวแล้วท่านพี่ โกงขนาดนี้ยังไม่ชนะมันเลย